ทำไมต้องเรียนอภิธรรม คำถามนี้เป็นคำถามที่ ได้ยินบ่อยนะ ความจริงเนี่ยพระอภิธรรมก็คืออภิธรรมปิฎก อภิธรรมปิฎกก็คือหนึ่งในพระปิฎกที่บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้า มีพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรม ที่เราเรียกว่าพระไตรปิฎก แล้วก็ในพระอภิธรรมเนี่ยถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องอะไรนะตรัสเรื่องสำคัญที่สุดเลย ไม่ใช่เปลือกไม่ใช่น้ำเป็นแก่นเป็นสาระ ซึ่งเหล่านั้นก็คือสภาวะ สภาวะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีจริง แต่ถ้านอกจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครรู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้จริง ซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่ต้องศึกษา เราจึงจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่มีจริงที่เรียกว่าสภาวะหรือรูปนามหรือขันธ์ห้าหรืออายตนะ12หรือธาตุ18เนี่ยคำบัญญัติชื่อเรียกต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสออกมา หลักสูตรพระอภิธรรมประเทศไทยเราทุกวันนี้เนี่ย เราแปลมาจากต้นฉบับคือภาษาเมียนมาเข้าใจว่าอาจารย์ที่ท่านแปลเนี่ยเป็นพระเถระชาวเมียนมาพระอาจารย์สัทธมโชติกะ อภิธรรมโชติกะคำว่าโชติกะเนี่ยก็คือเอามาจากชื่อของพระอาจารย์สัทธมโชติกะ ชื่อเดิมท่านเนี่ยคือพระอาจารย์โชติกะแปลว่าผู้ส่องสว่างพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าวัดมหาธาตุเราเนี่ย เป็นวัดแรก และวัดเดียวต้องบอกอย่างนี้ที่ ได้ย้ายการศึกษาใน พระบรมราชวังมาที่วัดมหาธาตุก็เลยจะตั้งชื่อโรงเรียนต่างๆในวัดมหาธาตุจะต้องมีคำว่าวิทยาลัยเช่นบาลีมหาธาตุวิทยาลัยดังนั้นอภิธรรมก็เลยต้องอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย อภิธรรมเรียนอะไรบ้างใช่ไหม ถ้าพูดแบบย่อๆนะเรียนเรื่องจิต เรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนิพพาน สิ่งที่เราเรียนนะอภิธรรมก็คือเรียนสี่อย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรายละเอียดที่ละเอียดมากจำเป็นจะต้องเรียนหลายแขนงอย่างละเอียด การศึกษาพระอภิธรรมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยให้วุฒิเทียบเท่าปริญญาตรีปีนี้เป็นปีแรกรุ่นแรกที่ทางมจร.อนุมัติให้อภิธรรมบัณฑิตใส่ชุดครุยเป็นรุ่นแรกแล้วก็ประกอบกับทางวัดมหาธาตุเราก็มีการสมโภช ฉลองวัดครบ338 ปีด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือปีนี้เป็นปีแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานภัตตาหารสำหรับ นักศึกษาที่สอบพระอภิธรรมประเทศไทย จำนวนทั้งสิ้น 2,026 รูปคน เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่ 20 มกราคม จะมีปฐมนิเทศในพระอุโบสถวัดมหาธาตุ ก็จะเป็นรุ่นแรกที่จะได้รับหนังสือพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว